ุกสบายดียามเศ้าเศ้าพี่น้องเอ้ยแสงแดดอ่อนๆพบพ่อกับเฮาคือเก่าเด้อจ้ะเด้อเจะแสดงพี่น้องเอ้ยบ่ได้เลาะไปทางใดดอกมื้อนี้เลาะอยู่แถวขอบเขตบ้านมงนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยพ่อแม่กําลังเ็หยังนาะอ่ต้มน้ํากะทิน้ําตาลไปวดข้าเมาพี่น้องเอ้ยข้าเมาข้าเมาาาเพิ่นอาหตั้งแต่ข้าวขึ้นเฮือนเพิ่นพู ลืมพี่น้องเลยลืมกินลืมคักแน่อุย้ยจะเหม็นสะอาดทำมันเดือดๆดือดบอแม่ปลาเทลงุงบอทำแม่ต้มน้ำกะทิใส่น้ำตาลพี่น้องเลยใส่ข้าวเมาอันเขาเอินเน็กข้าวเมาเลยยังแม่มถ้าแม่มีมะพร้าวแห่งดีแล้วแม่ขูดลงมันเป็นตอนมะพร้าวโอ้แซ่บพี่น้องเลยโอ้ยคอยแล่นในสุเจ้า วันประหัตเมื่อแล้วืันนี้วันจันเต็มที่จะเฮือนแคข้มทางพี่น้องไว้แคข้มทางก็ดีแนวหนึ่งบดีแนวหนึ่งแล้วบึงบดีเป็นตะอยู่มองอยู่บองเศร้านะนี่ตะขี่ผุนสีเป็นวันนรกตายแหละนี่ข่ามาห้าพี่น้องสีอาสีบดสดใซสปนรนเด๋พี่น้องเคยบอว่ามันเก็บไว้เฮิงเด้งแต่ข้าวใดเนาะ ก็จะเอาหายอุตส่าห์เอาหายเนาะเพราะว่าบอกินไหวดีขอบแพงน้องไส้เอาหายร้านไส้เอาหายแถวแม่เอาหายแม่ป้าเพื่อเพราะว่าเก็บเหม็นถ้าเลบอมายังกินได้เราเบิ่งหน้าตาตอนเน็กพี่น้องเอ้ยคือสงแสรบอยู่เดี๋ยวคือโอ้ยหิวข่าวเด้บรรยากาศยามเศร้ากะลูกสาวลูกชายไป้งเฮียนแล้วพี่น้องลูกสาวก็ไป้งเฮียนได้ละละล่างแพ้หายละกะ กินขาวอายออกไปซื้อแนวกินอยู่ห้านอีเสียวเกาลาววันตั้งแต่ซื้อแนวกินขามาแล้วก็กินสองคนอายน้องแล้วก็ไปแล้วแล้งเฮียนแล้วถีบรถถีบได้แล้วล่ะคือกระแพ้มันก็แห้งๆนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเก็มันยังบ่ทันตกเก็มันยังติดตปดอ่านิวมือนี่ลเนาะเก็ดมันก็ได้บรรยากาศอยู่บ้านเฮาก็ยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย ชุมช่มฉ่ำดีพี่น้องเ้ยแต่ก็ะห่อนมาลายเม่อแล้วละ่ะมันหนาวซะแน่มันจังมันจังแดดจังสิบ่วไม้หนาเน้ะพี่น้อง <laughs> มาสิรับชล็กเจาลงเองบอกตีลังกาลงซะกระถ่อมหน่อยกระีได้จูดกระถ่อมหน่อยถิ่มซะ เนหาหมาเนกเขาเมาบนมงเอาใส่อีกแม่ใส่อีกใส่เบิดน evet ั่นแหละตอนเอามาตะวิดมันกับเคี้ยวงามอ่ะได้เลยเนาะมากเป็นลืมเนาะมากเป็นสีดำดำกา มีพัดดอกเนี่ยเห <c oughs> มืนซีมือล้านไส้เจาะเห็ดเองบ่สเป็นเห็ดกระเมียเพื่อน,น่ะเด็กเข้าขึ้นเมื่อหลังจากเข้าขึ้นเมือ่ออยู่ืมเพราะมันมันเป็นเอะไรอีกเอออะไามันกระผุ่นขปะเมียนมันกระผู่มาอ่ะเด้ยพามอ่ะากระตุ้น อึดไวก่อนพี่น้องเลยจวจะกินเนาะอาหารห่าก็มีมือนี้พี่น้องเลย,ยมูสติลูกใสออกมาสื่อนี่แหละแล้วก็ทอดผสมพี่น้องเลยแล้วก็ก่อนอื่นก,ก็ขอบใจคุณโอ้พันธิผักกระปุนเขามาหายเนาะตีนไก่ผู้เดียพี่น้องเด้อพันธิผกเขามาหายบาบอยน้ำแล้วก็เ้าน้ำไอ้ทอดปลาหมึกผีสาวคนสวยเนาะข่าก็เก็บไว้กินอยู่ยังบ่เบิดพี่น้องเลยแต่เ้ากกบผัดราซิมด้วยะปุนกันพอกับลูกนะซ,ซ,ซิมไปแล้ว แซ่บได้ไหมเออขับใจลาลาเด็กคุณโนอน,นี่ก็มีมันเทียนพี่น้องท่าแม่สื่อนำข้าวเจาขาเจาะมาขายเมื่อวานทงละศ้าบาทมันเทียนพี่น้องเอากระิ่ตาบม,มาถั่วได้พี่น้องยินดีอาหาะครับจะมาขั่วกินกับสมสมปลานี่แหละหาทอดสมปลาปลาสื่อในขาเจามาขายในตลาดนะตันนี้เดี๋ยวครับไปลวกใหม่ของเอาเขาตู้เย็นแม่เอาต้วเขาสื่อตลาดนะ โอ้ยอัดสามอัดสี่โผล่ๆไปส่งลูกไปโองเรียนอีงอนเงินลูกเบาเย็นอาดูบานแล้วมันนี่ทําไมสิกินพี่น้องอีซีมือจากซีมือภยัยเกาะอย่น้ขีบคุณโอแตเลยซมือเนี้ยใหญ่ลิบบอจรด้ลืมอยู่มันเบาอยู่ขันกอาเมือนบ่อคนบกบุกคนเขาสีเขาขีน้อยเน,นี่ยของโปรดขนอ้อยหม,มากสุดใจ คือปลาหมึกแห้งขอบคุณพี่สาวคนสวยมากๆโหดวีโก้มาปผสมนันประหัตซะไปกินขิ้แลมริมทางก็ดดแกคือบ่เอาเยื่อมันแมะตั้มมาถั่วกับบอลพี่น้องเลยหิวข่าวด้วตั้มแล้วเสร็จเลยพี่น้องนี่ เขาสิบรุรถ่ายให้เบิ่งตอนเขากินได้พี่น้องเด้อสิกินผู้เดียวถ้าแม่คือสิบผกินนำผมกินก่าปุ่นแม่จะสิกินาหมคะยุกินอ่ะตื้อมามาซะนะสิบุรีไทยพี่น้องเอ้กินกับถ้าแม่สองคนแล้วทอดล่อถ้าเบิ่งหนะ้าต้านี้เข่าเหมาต่อไปได้พี่น้องเด้อสิบุรีไ,ไักกาก่อนอื่นก็ขอบคุณบาราพะเพื่อแล้วก็ขอบคุณคุณโน ิฝากกระปุนมาใหา้กินเด้อขอบใจคุณโอ้ถ้าแม่เพันมาแซ่บก็สันนี่แล้วก็ขอบคุณพี่สาวคนสวยสำหรับปลาหมึกอร่อยอร่อยโลล,ละร้อยโลละหกร้อยโอ้ยพี่น้องเลยแพงๆก็ได้กินเนาะโลตั้งหกร้อยผู่นะขอบคุณหนะลายๆพู้นถ้าแม่ก็บพ่อดบักยังหมักเน่ากับบักบมักหูอยู่ทางพูน หัวเพื่อนบบาบอยผุผูไวสองตอน้นใหญ่เติบเลยแหละตน้นมะนาวสีหมากใหญ่ให้ได้พี่น้องแล้วก็บ,บักหูถ้าปูกเมียนลูกอยู่ริมหัวข้าวเามียนกินแล้วไปทีเรียบร้อยพี่น้องนี่อาหารต่อไปพี่น้องเลยข้าวเส้าก็กินปลายหญ่กินบักหม่วงกับกระปุ่นบะลงพี่น้องนี่เนี่ขาาขเขม่าห้ากระหูเรียบร้อยพี่น้องอุย้ยเป็นตาแสบน่าเป็นเนาะอือในนี้มันก็โอเคเลย มาพี่น้องมันแล้วนกกะทิเป็นป่องแสบตอนกันพี่น้องเลยอืมแ่บไหมตักแล้วไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ่ยอันนี้เจวน้ำปลาพี่น้องมาผีก,กับขวัขวออันนี้บักม่วงัวยละหาพ่านกีบูด้วยพี่น้อง วัวซาบอะอันนี้เนคเขมาลพอซิบโอ้หันร่มเนี่กันเนาะแซ็บอยู่โมเมนต์เซ็บไปอิ่มแล้วแมะ เรากอกพี่น้องเลยเราจะกินเบิดถั่วเนี่ยจะไปหาถั่วหน่อยมาแบ่งโอ้ยใส่ถั่วหน่อยวนี้เลยเนาะข้าสะกินมึงเยอะมากข้าจะกินอยอะสมหวานข้าวครบรสมากพี่น้องมา ก้มม่โอปิดพาลกดจะต้องกันอ๋อตัเองคอยตัวเองเพร 幺零八。 ขอบใจน้ำคขะปุ้นเออขอบใจคุณโอ๋ไม่น้ำค่ะปุ้นแต่ก็ขอบใจเบ่าลาพะเพลิน <c oughs> โอ้ยดิบสติกก็ออกไปละ <c oughs> ตีเน้นเน้นเอออยากไม่วันเขียวอย่ามายุ่ง เออแมงวันตัวนี้กูกระล่างหนาอยู่นะเจ๊แต่บ่มีเงื่อเพียงแล้วมันได้เงียอก็บมาหายอยู่แต่ว่าห้าโบห้าโบใส่ จ่อยว่านะแม่จอนะ่อยเบาๆนะใต้เห็บแบบเนาะเอามามันเมื่อดใต้เบิดมาฮะลุดงามงามพี่เนะาะทำแม่เกลือน,นุอมออ่ม,มจจอยู่มาสจอยแล้ปู่เขาเขาจะเอาสองต,นะตัวนะตายตัวหนึ่งพอแม่นแบานะอือถ้าเลี้ยงมาบรา,าเคยใตยนะ้หรอก ขวา,าใใ่ใจบ่ฮบอฮีทิ้วใบห่อท่านกลางคืนมันหายกับลูกมาเอา้าวนมมานามหนา,า,าให้กินเอาขาวอกให้กินส่วงในนาะขาเกี้ยวเขี้ยวพี่น้องเลยแดดใหม่นี่แต่ลอรลอเห็นแดดใหม่นะ มี่ลูกประหนกนะแม่ลูกชายเบิ้ลกับพี่น้อง You, you, อออนอนอะยู่นอนอยู่อย่าดื้อร่าอะไรพี่น้องรากินต่อลแล้วเพียงเลยกิบหนาพอกันใหม่คนอื่นก็ขอบคุณ พี่ป้านะทุกทุกฐานเนาะสะอยู่ดันทำมาเชิงเหมือนนี้จะเป็นกำลังใจให้ฮาตลอดมาเนาะ้าฮาพี่ป้าได้กะกล่าระสษขคอพายในไล้ในไล้คลิปีดเนาะ้าไล้คลิปนี่ยังกะคอมเมนต์ขมาตีชมขมาได้จะ,จะเด้อสบายดี